ใกล้กับเขตเมืองกรุงในสมัยก่อน ยังเป็นเมืองเล็กๆที่มีผู้คนอาศัยหากินอยู่มากมายหลายอาชีพ รวมทั้งชายหนุ่มที่มีชื่อเสียงเรียงนามว่าเสือขาว นักเลงใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าหือ เพราะล่ำลือกันว่าเสือขาวนั่นผ่านพิธีฝังเหล็กไหลทำให้ฟันแทงไม่เข้ากระสุนปืนไม่สามารถจะทำอะไรเสือขาวได้ จากเดิมนั้นเสือขาวเริ่มมาจากการเป็นเด็กหนุ่มทั่วๆไปที่มีชีวิตคลุกคลีอยู่แต่ในด้านมืด จนเริ่มโตเป็นหนุ่มก็มามีอาชีพเป็นนักเลงรับจ้างคุ้มกันสินค้าตามตลาดมืด จนเมื่อมีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์เสือ ซึ่งเป็นอดีตฆราวาสไสยเวทที่เชี่ยวชาญเรื่องเหล็กไหล ชีวิตของเสือขาวก็เปลี่ยนไปตั้งแต่บัดนั้น หลังจากผ่านพิธีกรรมอันลี้ลับศักดิ์สิทธิ์ เสือขาวก็ได้กลายเป็นนักเลงที่ไร้ความเกรงกลัว ไม่หวาดไม่หวั่นไม่กลัวใครทั้งสิ้น สามารถเดินเข้าออกบ่อนได้โดยที่ไม่มีใครกล้าหือ และก็ไม่เคยพกพาอาวุธติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียว ด้วยความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก แค่เดินไปกวาดสายตามองก็ไม่มีใครกล้าหือแล้ว เพราะว่าหลายคนเคยพิสูจน์กับตัวเองมาแล้วว่า คมมีดนั้นไม่ได้ระคายผิวของเสือขาวแม้แต่น้อย แม้แต่กระสุนปืน.38ที่เคยยิงเสือขาวในระยะเผาขน ก็มีเพียงแค่รอยจ้ำเล็กๆเท่านั้น เมื่อวันเวลาผ่านไปความอหังการของเสือขาวก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ก็เลยถือโอกาสตั้งตัวเป็นเจ้าถิ่น เรียกเก็บค่าคุ้มครองจากร้านค้าบ่อนและซ่องทั่วเมืองที่อยู่บริเวณนั้น คนที่ขัดขืนก็มักจะพบว่าต้องหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หรือไม่ก็มักจะถูกเสือขาวกระทืบเอาปางตายทุกคน เสือขาวก็เลยกลายเป็นผู้มีอิทธิพลและกว้างขวาง นักเลงต่างถิ่นที่ชอบหารายได้โดยการเก็บค่าคุ้มครอง ไม่มีใครกล้าข้ามเขตของเสือขาวเข้ามาแม้แต่แก๊งเดียว ทำให้เสือขาวมีรายได้จากการเก็บสวยในเขตคุ้มครองของตนเองมากมาย แม้ว่าหลายครั้งจะมีผู้ที่เสียผลประโยชน์และเคียดแค้น จะส่งมือดีเข้ามาดักยิงเสือขาว ถึงขนาดว่าหาอาจารย์ดีๆ ปลุกเสกกระสุนเพื่อที่จะฆ่าเสือขาวให้ได้ แต่ก็ไม่สามารถประคายเคืองหรือผ่านเนื้อหนังของเสือขาวไปได้แม้แต่ครั้งเดียว แถมภายหลังเสือขาวรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง จนได้ตามไปเก็บไอ้พวกนั้นตายไปหลายคน ส่วนที่หนีรอดก็ไม่กล้ากลับเข้ามาในถิ่นนั้นอีกเลยทำให้ชื่อเสียงของเสือขาวยิ่งโด่งดังไปทั่วมากยิ่งกว่าเก่า จนเมื่อต่อมาได้มีข่าวแพร่สะพัดมาว่ามีคนที่เหนือกว่าเสือขาวกำลังจะมาหักเสือขาวในไม่ช้า หลวงพ่อพระธุดงค์รูปหนึ่งที่เข้าไปปักกฎอยู่ในป่าบริเวณนั้น ซึ่งสมัยก่อนยังเป็นผืนป่าอยู่ หลวงพ่อเพลิงเป็นพระธุดงค์ที่มีอาคมแก่กล้า เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองคำผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาอาคมและอาถรรพ์เหล็กไหล หลวงพ่อเพลิงมีชื่อเสียงเรื่องการถอนคุณไสยและทำลายพลังอาคมของนักเลงที่พึ่งไสยศาสตร์หรืออวิชชาต่างๆจนหมดสิ้นได้ไม่ยากการเข้าไปในเขตการคุ้มครองของเสือขาวและเรื่องเล่าลือสะพัดก็ได้ไปถึงหูของเสือขาวในที่สุดเมื่อได้ยินเรื่องราวดังกล่าวเสือขาวถึงกับหัวเราะเยาะข้าคือเสือที่ใหญ่ที่สุดในที่นี้จะมีใครกล้าเข้ามาหักข้าได้จนผ่านไปหลายวันหลวงพ่อเพิงท่านก็ยังปักกฎในผืนป่าใกล้ๆกับชานเมืองเล็กๆนั่นทางด้านเสือขาวเองก็หาเวลาว่างเข้าไปหาอาจารย์เสือเพื่อที่จะให้อาจารย์เสือช่วยทำพิธีเสริมอาคมเพิ่มเพราะคิดว่าอาจจะมีการประลองของกับหลวงพ่อเพิงที่ได้ยินมาและได้บอกกับอาจารย์เสือซึ่งเป็นอาจารย์ของตนเองว่าเดี๋ยวข้าจะฆ่าหลวงพ่อเพิงนั่นให้ดูหลังจากที่ทำพิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยในค่ำคืนที่เสือขาวนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านของตนเองเสือขาวก็ได้หลับฝันไปว่าเห็นเงาดำสูงใหญ่มีเปลวเพลิงล้อมรอบเดินเข้ามาหาพร้อมกับเสียงที่ดังก้องกังวานเจ้ากำลังจะเดินทางผิดเสียงนั่นยังคงดังกึกก้องอยู่ในหัวของเสือขาวจนเมื่อตื่นขึ้นมาก็ยังไม่ลืมเลือนรุ่งเช้าหลังจากที่ล้างหน้าล้างตาเสร็จสรรพเรียบร้อยลำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์เสือขาวก็ได้เดินดิ่งออกจากบ้านของตนเองไปตรงไปที่หน้าวัดที่รู้ว่าหลวงพ่อเพิงท่านจะไปยืนรับบิณฑบาตอยู่บริเวณนั้นเมื่อเสือขาวเดินไปถึงก็มองเห็นหลวงพ่อเพิงท่านอยู่แต่ไกลกำลังยืนรับบิณฑบาตจากญาติโยมอยู่ 2-3 คนเมื่อเห็นว่าชาวบ้านเดินออกไปแล้วเสือขาวก็เดินดิ่งตรงไปอยู่ตรงหน้าของหลวงพ่อเพิงพร้อมกับเอ่ยปากพูดออกมาหลวงพ่ออย่ามาขวางฉันเลยถิ่นนี้มันเป็นถิ่นของฉัน ฉันสามารถจะทำอะไรกับใครก็ได้เมื่อได้ยินหลวงพ่อเพิงท่านก็ยิ้มแล้วก็พูดออกมาว่า โยมคิดว่าอาคมของโยมแข็งแกร่งที่สุดแล้วหรือแล้วคิดว่าโยมจะมีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่นี้ได้นานสักแค่ไหนไม่วันนี้หรือไม่ก็วันหน้าอาจจะมีคนที่เก่งกล้ากว่าโยมมาล้มโยมลงก็ได้พูดเสร็จหลวงพ่อเพิงท่านก็ยิ้มแล้วก็หันหลังเตรียมจะเดินออกไปจากบริเวณนั้นจู่ๆเสือขาวก็ชักมีดที่เหน็บจากเอวออกมาพุ่งแทงเข้าไปที่ร่างของหลวงพ่อเพิงอย่างจังทันทีที่ปลายมีดของเสือขาวสัมผัสกับจีวรของหลวงพ่อเพิงมันก็ถึงกับหักเป็นสองท่อนหล่นลงไปที่พื้นทันทีเมื่อเห็นว่ามีดไม่สามารถจะทำอะไรหลวงพ่อเพิงได้เสือขาวก็เลยชักเอาปืนออกมาจ่อยิงทางด้านหลังของหลวงพ่อเพิงในระยะเผาขนถึง3 นัดติดๆแต่ทว่ากระสุนปืนกลับหยุดกลางอากาศแล้วก็ร่วงลงไปที่พื้นราวกับว่ามันมีกำแพงล่องหนที่มองไม่เห็นกั้นอยู่หลวงพ่อเพลิงท่านหันขวับกลับมาพูดกับเสือขาวว่า อาคมของโยมเป็นเพียงแค่ของเล่นวิชาของอาตมานั้นคือของจริงเมื่อหลวงพ่อเพลิงพูดจบท่านก็บริกรรมคาถาอาคมอยู่ในลำคอเพียงแผ่วเบาแล้วก็ยกมือชี้ไปที่ร่างของเสือขาวฉับพลันเสือขาวก็ได้รู้สึกเหมือนว่ามีลมพายุหมุนอยู่รอบๆของตัวเองจนเริ่มมีความรู้สึกว่าหนักขึ้นเรื่อยๆร่างกายของเสือขาวเริ่มจะชาแข็งก่อนจะล้มลงคุกเข่าต่อหน้าหลวงพ่อเพลิงบัดนี้เสือขาวได้ถูกอาคมขลังของหลวงพ่อเพลิงล้างพลังอาคมต่างๆที่อยู่ในตัวออกจนหมดสิ้นเมื่อเสือขาวรู้ตัวว่าหมดสิ้นพลังอาคมดวงตาก็เริ่มมืดมิดลงพอมองหน้าเห็นหลวงพ่อเพิงอีกครั้งภาพที่เสือขาวเห็นนั่นก็คือเงาดำในความฝันเมื่อคืนนี้หลวงพ่อเพิงท่านพูดว่าอาคมของโยมถูกสร้างจากความโลภและอหังกามันก็เลยไม่มีวันยั่งยืนหากว่าอาตมาไม่ทำพิธีล้างอาถรรพ์สักวันหนึ่งมันก็อาจจะหลุดลอยออกไปจากผู้ที่ครอบครองได้เหมือนกันหากว่าผู้ที่ครอบครองประพฤติตนอยู่ในความชั่วช้าไม่จบไม่สิ้นเช้าวันนั้นเป็นวันที่เสือขาวต้องยอมพ่ายแพ้หมดสิ้นสภาพหมดสิ้นลายเสือที่มีชื่อเสียงกระชอนอยู่ในถิ่นนั้นมาเนิ่นนานสุดท้ายแล้วเสือขาวเองก็ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเลิกใช้ชีวิตในการเป็นนักเลงนับตั้งแต่ตอนนั้นก้มลงกราบหลวงพ่อเพิงและขอท่านเพื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพัสบวชเป็นพระเพื่อที่จะได้ตามหลวงพ่อเพิงท่านออกธุดงค์เรื่อยไปจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาคำว่าเหล็กไหลไม่ใช่สิ่งที่ใครหวั่นเกรงอีกต่อไปเพราะคนทั้งเมืองได้เห็นแล้วว่าอาคมที่แท้จริงก็คืออาคมแห่งศีลธรรมความดีหลังจากที่ออกบวชและติดตามธุดงค์ไปกับหลวงพ่อเพิงชื่อของเสือขาวก็เริ่มเลือนลางหายไปในที่สุดจากที่ลูกเด็กเล็กแดงได้ยินชื่อของเสือขาวต่างก็พากันร้องกระจองงอแงเสียงลั่นจนเด็กรุ่นหลังๆไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รู้จักชื่อเสือขาวและก็ไม่เคยมีนักเลงมีเจ้าถิ่นหรือว่ามีเสือที่ไหนเข้ามาสร้างอิทธิพลหรือว่ากล้าเก็บค่าคุ้มครองในถิ่นนั้นอีกเลยเพราะหลวงพ่อเพิงท่านได้สั่งเอาไว้ว่าหากว่าใครมาวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่นี่อีกท่านจะย้อนกลับมาอีกครั้งซึ่งเป็นช่วงที่หลวงพ่อเพิงและเสือขาวมีชื่อเสียงใครที่รู้จักต่างก็ไม่กล้าเข้ามาสร้างอิทธิพลจนเมื่อความเจริญเข้ามาถึงได้มีสถานีตำรวจและเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยให้กับประชาชนทั่วไปเรื่องนักเลงและผู้อิทธิพลมืดไม่สามารถที่จะโงหัวขึ้นมาได้อีกนับตั้งแต่นั้น